ตามร้านหรือตามห้าง เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าตามข้างซองของผงซักฟอก จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องซักผ้าติดอยู่
บางถุงก็จะมีรูปเครื่องซักผ้าที่มีฝาอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปเหมือนกะละมัง แล้วก็มีคนกำลังซักผ้าอยู่ บางถุงบางกล่องจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นเครื่องซักผ้าที่มีฝาอยู่ด้านหน้าแบบนี้
ผงซักฟอกทั้งสองชนิดนั้น มีข้อจำกัดในการใช้งานอย่างไรบ้างคะ เริ่มจากฝาหน้านะคะ ผงซักฟอกชนิดนี้จะถูกทำให้มีฟองน้อย ความเข้มข้นจะสูงกว่าแบบของที่ใช้กับฝาบนค่ะทำไมถึงต้องมีฟองน้อยเหรอคะ เพราะว่าเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้า เขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงาน ถ้าหากว่าในระหว่างที่เครื่องกำลังปั่นผ้าแล้วเกิดฟองขึ้นในเครื่องจนเต็มหรือฟองที่เราเรียกว่าฟองล้นนะคะ ระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเครื่องอยู่จะไม่สามารถอ่านโปรแกรมออก แล้วเครื่องก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วเมื่อเครื่องหยุดเอง เราจะทำอะไรกับเครื่องไม่ได้เลยค่ะ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะเปลี่ยนโปรแกรมก็ไม่ได้ ยายเพชรเจอมาแล้วค่ะ เพราะว่ายายเพชรไปหยิบผงซักฟอกผิด ไปเอาผงซักฟอกที่ใช้กับมือมาใส่ค่ะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ยายเพชรต้องรอจนกว่าฟองในถังซักยุบตัวลงก็ใช้เวลานานมากนะคะ ร่วมๆครึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อฟองยุบลงในระดับหนึ่ง ระบบคอมพิวเตอร์ก็สามารถอ่านโปรแกรมออก เราจึงสามารถเดินเครื่องต่อได้ค่ะตรงนี้ก็ให้ระวังนะต่อไปเป็นผงซักฟอกที่ใช้กับเครื่องแบบฝาบน ผงซักฟอกชนิดนี้เขาจะทำมาไม่เข้มข้นมากเหมือนกับของฝาหน้า และก็ทำให้มีฟองเยอะ เพื่อที่จะได้เอาไปใช้กับมือได้เนาะเวลาซักผ้าด้วยมือแล้วมันไม่มีฟอง เราก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่สะอาด เพราะฉะนั้น เวลาที่เพื่อนๆไปเดินซื้อผงซักฟอกก็ต้องระวังนะคะ เลือกซื้อผงซักฟอกให้ตรงกับเครื่องซักผ้าที่เรามีอยู่ในบ้านค่ะ ต้องขอขอบคุณพนักงานท่านหนึ่งของบริษัทขายเครื่องซักผ้ายี่ห้อดังของเมืองไทยที่ให้ข้อมูลเหล่านี้กับยายเพชร ยายเพชรก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบต่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ